สวัสดีพี่ๆนะครับ พบวันนี้วันนี้พบกับผมเซลล์หยกเช่นเคยนะครับวันนี้พามาดู Ducati Monster เจ็ดเก้าหก คันนี้ของแต่ง แน่นๆเลยนะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะครับเป็นรถปีตัว สองพันสิบสี่ นะครับ อันนี้ขายอยู่หน้าร้านราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับพี่ๆดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ สามพัน กว่าบาทต่องวดครับผมนะผ่อนถูกๆเลยนะพี่ผ่อนผ่อนเหมือนเวฟเลยนะฮะ ผ่อนได้หกสิบงวดนะครับอ่า เดี๋ยวพาดูเลขไมล์ดีกว่าอ่ะแล้วแล้วเดี๋ยวเราค่อยดูของแต่งกัน อ่า เห็นไหมครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบเก้า ครับผมอ่า ไมล์น้อยๆนะครับรถปีลึกนะครับ ไมล์แท้นะครับพี่ๆทางร้านเราซื้อกับเจ้าของเลยครับเจ้าของโดยตรงเลยครับอ่า อ่าเดี๋ยวพาดูของแต่งแล้วกันนะครับอันนี้เป็น อ่าการเบรก Brembo นะครับ ซ้ายก็ Brembo นะครับอะไหล่แท้ทั้งคันนะครับพี่ๆ อ่ะ อันนี้ อันนี้อันนี้ไม่แท้อันนี้ไม่แท้ อ่าใช่อันนี้ไม่แท้อันนี้เป็นกระจกข้าง ซี อาร์ จี นะครับไม่แท้นะครับพี่ อ่าแล้วก็ มีเกียร์โยงนะฮะเกียร์โยงของ Emotion อ่า Emotion ให้ดูแข้งนะฮะดูแข้งข้างๆนะครับไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ อ่าท่อเทอร์มิ ตูดมด อ่าแล้วก็กันสะบัดสกอตนะครับ สวยๆเลยครับ ปลอกแฮนด์อ่าดูปลอกแฮนด์ปลอกแฮนด์ของโดบิโน่นะครับ อ่า โซ่สเตอร์นะครับอ่าของ อันนี้ยี่ห้อนี้เลย อ่าสเตอร์ยัง เพิ่งเปลี่ยนนะครับเนี่ยสเตอร์โซ่สเตอร์เจ้าของเก่าเพิ่งเปลี่ยนมา อ่า อันนี้ ภาษี ตอนนี้ภาษีขาดนะครับ แต่ถ้าลูกค้าซื้อกับทางร้านเรานะครับ เรา จัดการให้อยู่แล้วครับ เดี๋ยวเราต่อให้ครับ ภาษีพรบครับผม เดี๋ยวพาดูความใสนะนะ ความใสของรถนะฮะ ไม่มีล้มไม่มีชนนะครับพี่คันนี้ อ่า ดูดอกยางครับ ดอกยางเหลือเยอะๆเลยครับ อันนี้จานนะฮะ จานดิสนะฮะ สวยๆ อ่า อ๋อ อันนี้เป็นคาร์บอนนะครับ ตัวกาดหม้อน้ำ มองเห็นไหมฮะ มันอาจจะย้อนแสงหน่อยครับ แล้วขออภัยพี่ๆด้วยนะครับ ผมถ่ายจากมือถือนะฮะ พี่ๆท่านไหนสนใจก็ สามารถเข้ามาดูได้นะครับ ร้านของเราอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ ซอยลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ซอยลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด แถวโรงเรียนสตรีวิทยาสองครับ ติดติดกับถนน เกษตรนวมินทร์ครับ ในกรณีจัดไฟแนนซ์นะครับ ถ้าเป็น ลูกค้าเป็น พนักงานบริษัท จะใช้เอกสารประมาณประมาณนี้นะครับ ใช้บัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ แล้วก็ สลิปเงินเดือนหรือใบรับรองเงินเดือนนะครับ อันนี้ ดูคติทางร้านเรารับประกันเครื่องให้พี่ๆกับลูกค้าทุกท่านนะครับหนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนเต็มๆนะครับ ไม่จำกัดระยะทาง ก่อนออกเรา service เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้พี่ๆนะครับ แล้วก็ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจซื้อสดนะครับ เราสามารถลดเงินให้อีกนะครับ ซื้อเงินสดลดให้อีกนะครับพี่ๆ ก็ คลิปคลิปนี้หลังจากไม่ได้ลงหลายวันเลยครับ ไม่ค่อยมีเวลาก็ฝากพี่ๆ กดถูกใจแล้วก็กดติดตามไว้หน่อยนะครับ แล้วก็ จะเพื่อจะได้ไม่พลาดอ่าคลิป นะฮะคลิปรถเข้าใหม่ของทางร้านเรานะครับ ผมจะคอย อัปเดตให้พี่ๆชมเรื่อยๆนะครับเผื่อ จะมีคันไหนถูกถูกใจพี่ๆสักสักคันนึงแหละครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้น รายละเอียดนะครับ รายละเอียด Facebook นะครับ นี่นะครับ อันนี้นะครับ ใน Facebook ผมจะมี รูปรถ รายละเอียดรถ ปีรถ ราคารถ ราคาผ่อน ราคาดาว จะมีที่หน้า Facebook ของผมเลยนะครับ พี่ๆสามารถเข้าไปแล้วกดติดตามไว้ก็ได้ครับผม อ่า ก็พี่ๆท่านไหนสนใจก็สามารถถ้า ถ้าสนใจสามารถโทรติดต่อได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด นะครับ หรือแอดไลน์ที่เบอร์เบอร์เมื่อกี้ได้เลยนะครับ หรือพี่ๆท่านไหนสนใจอ่าอยากเข้ามาดูรถก่อนที่ร้านก็สามารถเข้ามาที่ร้านเราได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าอยู่ต่างจังหวัดในกรณีอยู่ต่างจังหวัดแอดไลน์ผมมาก็ได้ครับ อ่าเดี๋ยวผมวิดีโอคอลให้พี่ๆดู ชัดๆกันเลยครับผมก็คลิปนี้เดี๋ยวผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับพอดีมีรถเข้าใหม่หลายคันครับเดี๋ยวจะคอยอัปเดต ให้พี่ๆชมเรื่อยๆครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ